คลิปนี้จะคุยถึงภาพยนตร์เรื่อง It Ends With Us หรือร่องรอยแห่งรักเรา ผลงานของ Blake Lively นะครับ ตอนนี้พี่โออยู่ที่บางกะปิซีนีเพล็กซ์ขออนุญาตตั้งไมค์แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ พี่โอ นิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ ขอบคุณ Major Cineplex โดยเฉพาะสาขา Paragon Cineplex นะครับ ที่เป็นสถานที่ที่พี่โอได้ดูเรื่องนี้แหละ ขอบคุณ Sony Pictures ด้วยที่ชวนไปดูในรอบสื่อมวลชนจัดฉายไปเมื่อวาน เมื่อวานวันที่ สิบสี่ สิงหาคมวันอังคารอ้อวันพุธครับขออภัย และวันนี้หนังก็เข้าในรอบปกติทั่วประเทศนะครับไอ้คำว่าทั่วประเทศเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกสาขาคุณผู้ชมจะต้องตรวจสอบในแอปของ Major เองก่อนนะครับ จะมาถึงโรงแล้วบอกว่าไม่เห็นมี แล้วมาว่าพี่โออย่างนี้ก็ไม่ถูกนะพี่โอจะพูดทุกคลิปไม่ได้นะครับ ก็ It Ends With Us หรือร่องรอยแห่งรักเราเป็นหนึ่งใน ห้า เรื่องที่เข้าฉายสัปดาห์นี้โดยที่ใช้ M-Pass ได้สำหรับที่บางกะปินี้ก็มีห้าง โลตัสสาขา มีเมเจอร์โลตัสบางกะปิเข้าฉายครบ ห้า เรื่องเลย แต่ส่วนที่บางกะปิซีนีเพล็กซ์ก็จะมีเรื่องนี้แล้วก็เรื่องเอเลียนโรมูลัสนะครับ ก็รอเรือทั้งนั้นเลยโรมูลัสร่องรอยรักเราแม่นาทะลุมิติเอ่อซีเครตแล้วก็เรื่องอะไรอีกก็เรื่องหนึ่งนะเอ่อลืมไปแล้วเมื่อวานนี้เพิ่งจะดูหยกหยกอ๋อ เอ่อ เอ ไอ ร้อนรักรอเรือล้วนๆครับ มีหนังอินเดียสองเรื่องอันนี้รอเรือแน่นอนอยู่แล้ว ก็เป็นหนังที่พี่โอเข้าใจผิดไปมากทีเดียว เพราะตอนแรกเนี่ยเห็นว่าเป็น Blake Lively เห็นว่าเป็น Lady Pool ครับ Lady Pool มาปรากฏตัวแบบว่าใส่ชุดใส่ชุดเดดพูลแล้วก็เป็นผู้หญิงเดินอ้อนแอนมีผมยาวสลวย แล้วเสียงก็เป็นเบลคนะ แต่ใส่หน้ากาก แต่เขาก็ยืนยันว่านั่นคือ Blake Lively จริงๆ เพราะว่ามันมีตัวพูสองตัวเด็ก อะไรนะ เด็ก Baby Pool กับ อะไร Kid Pool นะครับสองคนนี้ก็เป็นลูกของไรอันเรโนลกับ Blake Lively มาร่วมแสดงในฉากนั้นด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เธอจะมาแสดงด้วยถึงแม้ว่าจะใส่หน้ากากนะครับดีกว่าอยู่เฉยๆ ดีกว่าอยู่ข้างกอง ก็เห็นว่าเป็นบทตลกสนุกสนาน ก็นึกว่าเรื่องนี้จะเป็น romantic comedy ที่จะดูแล้วฮาดูแล้วดูไปยิ้มไปมีความสุข แรกๆก็ดูอย่างนั้นเหมือนกันนะ แต่เอาเข้าจริงแล้วมันกลายเป็นดราม่า romance นี่มาเปิดข้อมูลเอาทีหลังหลังจากที่ได้ดูไปแล้ว แต่ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ไม่รู้อะไรไปก่อนเลย พี่โอก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมอย่างนี้แหละครับ ถ้าจะดูหนังเรื่องไหนที่เราอยากดูจริง ๆ แล้วถ้าเราเป็นคนดูหนังได้ทุกประเภทนะ เข้าไปดูได้เลยสำหรับเรื่องนี้ก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่สำหรับคนที่ต้องการดูเพื่อหาข้อมูลเพื่อที่จะตรงกับจริตของตัวเองจริงๆเนี่ยก็จะแนะนำไปก่อนก่อนที่จะมี spoil เล็กน้อยนะครับว่าเรื่องนี้เป็นแนวดราม่าโรแมนติกซีเรียสจริงจัง ไม่ใช่หนัง rom-com นะครับเป็นหนังดราม่าไม่แทบจะไม่ตลกเลยนะ แต่ไอ้ความโรแมนติกนะมีแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นหนังรัก และก็กล่าวถึงเรื่องราวของความรัก ตอนแรกความรักจริงๆ ความรักที่เข้มข้นมากความรักรักแบบเจ็บๆเลยนะครับเจ็บจนขนาดมีร่องรอยแห่งรักเราขนาดนั้นเลยนะครับแล้วก็ เอ่อจะบอกว่าชื่อเรื่องภาษาไทยเนี่ยตั้งไว้แบบนี้ดีแล้ว เนื่องจากว่าชื่อภาษาอังกฤษ It Ends With Us มันจะแปลได้ความว่าให้มันจบที่เรา เดี๋ยวประชาชนชาวไทยก็จะพูดเรื่องนี้ไปว่าให้มันจบที่รุ่นเรา แล้วก็จะไปการเมืองมันก็จะเบี่ยงเบนประเด็นของหนังเรื่องนี้ไปไกลพอสมควรนะครับ ก็แต่ว่าชื่อภาษาไทยนี่มัน spoil ไง พอ spoil แล้วเท่ากับว่าพี่โอก็เอามาพูดตรงนี้ได้ว่ามันเป็นรักแบบเจ็บๆ รักแล้วเกิดร่องรอย แล้ว Blake Lively เป็นผู้อำนวยการสร้างและแสดงนำเอง เท่านั้นยังไม่พอจัสตินบาร์โดนีนะจำชื่อถ้าพี่โอออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็น นักแสดงนำฝ่ายชาย แล้วก็ยังเป็นคนกำกับเองอีกด้วย แต่ว่ามันจะมีพระเอกอีกคนหนึ่งนะผู้ชายสองคนก็คือเป็นเรื่องรักสามเศร้าเนี่ยนอกจากที่พอพี่โอเห็นว่ามันเป็นรักสามเศร้าพอตอนต้นเจอผู้ชายอีกคนแล้วก็กล่าวถึงผู้ชายอีกคนนึงแล้วก็มีความรู้สึกว่าอาจจะห่วงหาอะไรวันไม่รู้ว่าจะรักใครมากกว่าใครอะไรประมาณนี้พี่โอก็จะคิดว่ามันเป็นหนังประเภทอีโรติกแบบ Fifty Shades กำลังจะปิดตาดูแล้วเพราะว่าพี่โอรับหนังแบบโรแมนติกไม่ค่อยอ่ะอีโรติกไม่ค่อยได้เนื่องจากว่าเป็นคนที่ ไม่ไม่ไม่อินกับความรู้สึกทางเพศอะไรประมาณนี้นะครับหนังเรื่องไหนมีเรื่องเพศเยอะๆพี่โอก็จะง่วงเหงาหาวนอนอันนี้ก็เกือบเกือบมีเหมือนกันเพราะว่าที่จริงแล้วเราจะเห็น Blake Lively เนี่ยมีความเซ็กซี่มีความมีเขาเรียกว่ามีแรงดึงดูดทาง ชีววิทยาทางชีวภาพนะครับก็อาจจะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยแล้วผู้กำกับก็เป็นดารานำเองด้วยเอ๊ะแล้วเดดพูล ที่จริงไรอันเรโนก็มางานเปิดตัวนี้นะแต่ควงคู่ฮิวจ์แจ็คแมนมาดูด้วยเขาก็คงเกรงใจกันบ้างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจะไม่เลยเถิดมันไม่ใช่แนวอีโรติกมันก็จะเป็นดราม่าโรแมนติกอย่างเดียวแล้วประเด็นที่กล่าวถึงเรื่องนี้มันรุนแรงมากคือประเด็นเกี่ยวกับ ครอบครัวความรักที่จะต้องทนอยู่ทนอยู่ในสภาพที่เจ็บปวดนะครับเราก็เคยเห็นผู้หญิงประเภทนี้หลายคนแล้วที่ทนกับสามีที่ประเภทว่าลงไม้ลงมือ นี่เรื่องนี้เขาก็กล่าวว่าเมื่อเห็นการลงไม้ลงมือในครอบครัวเป็นเรื่องธรรมดาผู้หญิงที่เห็นพ่อตีแม่เนี่ยก็จะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วตัวเองก็จะรับได้เมื่อมีสามีที่ตบตีตัวเอง แต่ว่ามันสมควรอย่างนั้นหรือเรื่องนี้ชื่อภาษาไทยก็เนี่ย we break the pattern of the pattern break or the pattern break us ชื่อภาษาไทยภาษาไทยเขาโปรยว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับอันนี้ก็ตัดสินใจกันคุณผู้ชมจะเป็นผู้ตัดสินว่าเราจะให้พระเอกเป็นใครพระเอกจะเป็น แฟนคนที่รักห่วงใยแล้วก็มีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาในอดีต แต่แฟนแฟนก็คือครอบครัวก็เจอสิ่งนี้เหมือนกันแล้วแฟนที่ต้องเลิกลากันไปก็เพราะว่าทางพ่อของนางเอกเป็นพวกใช้กำลังอะไรประมาณนี้พี่โออันนี้อันนี้พี่โอขออนุญาต spoil แล้วนะมันท้ายคลิปแล้วปกติไม่ค่อยมีคนดูถึงตรงนี้นะครับก็ หรือจะเลือกสามีที่รักมาก อันนี้คำตอบคุณผู้ชมส่วนใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะพี่โอบอกแทนได้เลยว่าส่วนใหญ่จะเลือกสามี ส่วนใหญ่จะเลือกความรัก แต่จะไม่เลือกความถูกต้อง จะไม่เลือกในสิ่งที่ดีกว่าเพื่อครอบครัวเพื่อลูกของตัวเองนะครับ อันเนี้ยเรื่องนี้ตอนแรกๆพี่โอก็ ไม่บอกดีกว่าว่าสรุปจบยังไง แต่ตอนแรกเข้าใจว่าเรื่องนี้จะต้องจบแบบขัดใจพี่โอ แต่สรุปแล้วจบแบบถูกใจพี่โอมากๆครับ เพราะฉะนั้นพี่โอให้เรื่องนี้ แปด เต็ม สิบ ความยาว สอง ชั่วโมง สิบ นาที ใน ไอ เอ็ม ดี บี ได้คะแนนจากนักวิจารณ์น้อยครับ ห้าสิบสี่ เต็มร้อย แต่จากประชาชน เจ็ดจุดศูนย์ เต็ม สิบ ในเว็บมะเขือก็ให้เรื่องนี้ นักวิจารณ์ชอบแค่ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่นักวิจารณ์อาจจะแบบว่าผู้ชายนะ เป็นพวกแบบว่าถ้าผู้หญิงคิดอย่างนี้เหมือนกันทั้งโลกก็อาจจะตัวเองอาจจะสูญเสียอำนาจไปแต่คนดูชอบมากให้ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ พี่โออยู่ในกลุ่มคนที่เห็นใจผู้หญิง แล้วก็เห็นว่าผู้หญิงควรจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อครอบครัวเพื่อลูกนะครับสรุปแล้วสุดท้ายเนี่ยพี่โอก็เผลอหลุด spoil ไปแล้วใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าเรื่องนี้น่าจะจบแบบ happy ending ใครที่ต้องการหนังแบบ happy ending ก็ไปดูเรื่องนี้ได้ แล้วใครที่กำลังมีปัญหาชีวิตเจอกับเหตุการณ์ต่างๆแบบนี้พี่โอว่าดูเรื่องนี้แล้วอาจจะสว่างใสปิ๊งมีทางออกให้กับชีวิตเป็นอย่างดีก็ได้นะครับ ขอบคุณ Sony Pictures และ Major Cineplex Paragon Cineplex บางกะปิ Cineplex ไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณคุณผู้ชมทั้ง YouTube TikTok ที่ติดตามกันมาถึง เจ็ดพัน กว่าซับ ผู้ติดตามแล้วนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยด้วยขอบคุณครับ สวัสดีครับ ให้มันจบที่รุ่นเรา เอ้ยไม่ใช่ ให้มันจบที่รักเราร่องรอยแห่งรักเราครับ